บนถนนในเวียดนาม มีรถจักรยานยนต์นี่เยอะมาก แต่ไม่เกิดอุบัติเหตุ เพราะอะไรและคนไทยมีคำเห็นอย่างไรบ้างต่อเรื่องนี้ เราไปดูกัน
ใครที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ควรพลาดเวียดนามครับผม รับรองประสบการณ์เร้าใจแน่ๆ โดยเฉพาะเมืองใหญ่อย่างที่โฮจิมินห์ซิตี้ที่ผมอยู่ตอนนี้ครับ
สบายดีสวัสดี พี่น้องปองปายหมดสุขุสุขคน สบายดีพี่น้องชาวลาว และก็สวัสดีพี่น้องชาวไทย ที่ฮักแพงหมดทุกคน มาพบกับสมจิต ละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้เป็น EP ที่ 13 EP ผ่านมาได้มาอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับสตรีทฟู้ดหรืออาหารข้างทาง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน และสมจิตก็ได้สรุปไปแล้วตอนท้ายว่าเป็นแนวใดในมุมมองของสมจิต อยากให้พี่ๆน้องๆเบิ่งคลิปจนจบเด้อจึงค่อยตัดสิน อย่าตัดสินที่หัวข้อหรือหน้าปก เพราะว่าพยายามที่จะสรุปบาทท้าย และพยายามที่จะรักษาสายสัมพันธ์ของบรรดาประเทศกับบ่หลีกเลี่ยงที่จะเฮ็ดคอนเทนต์ที่เฮ็ดให้มีความแตกแยก อันนี้เบิ่งคลิปให้จบแล้วจึงค่อยมาคอมเมนต์ถ้าว่ามีบ่อนผิดพลาดบ่อนใดสามารถที่จะให้คำแนะนำได้เด้อยอมรับคำคิดคำเห็นของพี่ๆน้องๆหมดทุกคนเด้อและสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งการจราจรในประเทศเวียดนาม คือดังที่พวกเฮาฮู้แล้วว่าประเทศเวียดนามนี่คือดังที่พวกเฮาฮู้แล้วว่าประเทศเวียดนามนี่จะขึ้นชื่อเรื่องรถติดบนท้องถนน เพราะว่ามีรถที่เป็นรถจักรยานยนต์นี่หลายอีหลีเนาะหลายหลายนั่นเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้รถติด แต่สิ่งที่หลายๆคนรวมทั้งคนลาวคนไทยสงสัยกัน ก็คือเป็นหยังคือบ่เกิดอุบัติเหตุทั้งที่รถสวนกันวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันแต่บ่เกิดอุบัติเหตุมันย้อนอีหยังมันย้อนสาเหตุใด จากน้อยจะพาพี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์และคำคิดคำเห็นของชาวไทยที่มีต่อเรื่องนี้ว่าย้อนหยังเขาเจ้าคิดว่าย้อนหยังและตอนสุดท้ายสมจิตจะมาสรุปให้ฟังว่าย้อนหยังจึงบ่เกิดอุบัติเหตุ แต่เป็นมุมมองของสมจิตเอง พี่ๆน้องๆมีมุมมองที่แตกต่างจากนั้นก็จึงค่อยให้คำคิดคำเห็นคอมเมนต์เข้ามาตอนท้ายคลิปนี้อ้าวไปเบิ่งกัน เฮามาเบิ่งคอมเมนต์แรกจากชาวไทยก่อนเนาะมันก็จะมีของชาวเวียดนามเข้ามานำแต่มีน้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคอมเมนต์ของชาวไทยผู้นี้ ว่ามีแนวความคิดความเห็นแนวใดต่อกับเรื่องรถติดบนท้องถนน โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เป็นหยังจึงบ่เกิดอุบัติเหตุเนาะสาวไทยผู้นี้เนาะคอมเมนต์ว่าวุ่นวายแต่เขาไม่ชนกันนะ เวลาข้ามแยกต้องอธิษฐานหลวงปู่ทวดมาเลย <laughs> มีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่านี้ คือเขาจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปจอดในห้องอพาร์ตเมนต์เลยครับ แล้วห้องหนึ่งอยู่กัน 6 คน โอ้ ปานนั้นบ่ <laughs> บ่ฮู้คือกันอันนี้คอมเมนต์ที่ 2 เฮามาเบิ่งนำกัน ทักษะการขับขี่สุดยอดมาก ไม่มีเฉี่ยวชน สงสัยจะขี่ไม่เร็ว ดูมั่วๆงงๆดี เป็นอันซีนเวียดนามได้เลย แต่ถ้าพูดจริงๆก็คือไร้ระเบียบ สงสารคนข้ามถนน แม่นข้ามถนนคือสิยากอยู่ คอมเมนต์ต่อไปคือคอมเมนต์ที่ 3 น่ากลัวมากค่ะ การจราจรแออัดมาก เห็นแล้วอึดอัด ทำไมเขาไม่มีตำรวจมาอำนวยความสะดวกเหมือนบ้านเรา คงอีกนานกว่าเขาจะทันสมัยเหมือนบ้านเรา เป็นการเสี่ยงภัยที่อันตรายและน่ากลัวจริงๆ อันนี้เป็นคอมเมนต์จากสาวเวียดนามเอง เดี๋ยวเพิ่นว่าว่าแนวใดเฮาไปเบิ่งกัน ผมเป็นคนเวียดนาม ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ครับ ที่เข้าใจประเทศผม ตอนนี้รัฐบาลกำลังแก้ไขอยู่ครับ ขอบคุณครับ ก็แน่นอนว่าคิดว่าเพิ่นก็จะกำลังแก้ไขอยู่ แต่ว่ามันมีมาแต่โดนๆแต่เนิ่นนานแล้ว การที่จะแก้ไขเรื่องแบบนี้นะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ เฮามาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป สุดยอดน้ำใจ ถ้าเป็นคนไทยยิงกันตายไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ ก็เห็นเรื่อยๆอยู่เด้เนาะ เห็นเรื่อยๆอยู่ว่าอารมณ์ร้อน อารมณ์ฮ้อนนั่นน่ะเนาะ หรือว่าบีบแตรใส่กันบ่ซี้ แล้วก็มีการยิง มีการตีกันเกิดขึ้น มีการต่อยกัน คอมเมนต์ต่อไป เคยไปสองครั้ง ดูมอไซค์เพลินเลย จนรู้สึกว่าคนเวียดนามขี่มอไซค์ในที่แออัดได้ยิ่งกว่าคนเดินทางเปล่า จึงแทบไม่มีอุบัติเหตุ เพราะมอเตอร์ไซค์ชนกันเลย อ๋อ แม่นได๋เนาะ แม่นได๋ เคยไปคือกัน คอมเมนต์ต่อไปเฮาไปเบิ่งกัน เดินข้ามถนนโอเคอยู่ แต่ให้ขี่มอไซค์เนี่ยไม่เอาเด็ดขาดครับ แล้วเห็นว่าช่วงนี้เวียดนามจะกวดค้นชาวต่างชาติที่ไม่มีใบขับขี่แล้ว เพราะไปเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยความไม่ชิน อ๋อ ตัวนี้ก็ถ้าว่าเป็นคนต่างถิ่นหรือเป็นคนต่างประเทศมานี่ก็อาจจะบ่ชินกับการขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนท้องถนนของชาวเวียดนามเนาะ เฮาไปเบิ่งคอมเมนต์ต่อไปเนาะ อินเดียเจ๋งกว่านี้ และบีบแตรกันสนั่นเมืองเลย นี่ถือว่าดีกว่าในอินเดีย คนไม่ทะเลาะและบีบแตรใส่กันแบบอินเดีย ในอินเดียมีทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน คนเดิน วัว ในอินเดียสุดๆกว่าในเวียดนามค่ะ <laughs> เวียดนามน่าจะเป็นโนหนึ่งของอาเซียนเนาะ <laughs> อินเดียแท้อาจจะเป็นระดับโลก ความคิดเห็นส่วนตัว ผมคิดว่าไม่อันตรายใดๆ เนื่องจากใช้ความเร็วที่สามารถควบคุมได้ ซึ่งต่างจากบิ๊กไบค์ในเมืองไทยที่ขับอย่างรีบร้อนจนหมดปลอก อันนี้ก็อันตรายเนาะ เพราะว่ามันจะควบคุมบ่ได้เวลาที่มีอีหยังมาตัดทาง คอมเมนต์ต่อไป ถ้าใช้มอไซค์เป็นหลักในเมืองก็ดีเหมือนกัน เนื่องจากมอไซค์กินพื้นที่น้อย รถยนต์กินพื้นที่มาก ถ้าใช้มอไซค์ในการตรวจน่าจะติดขัดน้อยกว่า มีความคล่องตัว จึงใช้เวลาเดินทางน้อยกว่า สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน้อยกว่า อันนี้คอมเมนต์นี้มีเหตุผล มาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป ผมดูจากท้องถนนบ้านเขา ถ้าส่วนตัวขอประเมินว่าบ้านเรา การจราจรติดขัดมากกว่า แต่เรื่องระเบียบก็เข้มงวดกว่าบ้านเขา นี่เหมือนปล่อยไปเรื่อยๆเลยครับ นี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันว่าคอมเมนต์สุดท้ายนี้จะแม่นอีหยังความสามารถพิเศษสำหรับคนเวียดนามห้ามเลียนแบบถ้าเลียนแบบแล้วมาขี่ในไทยมีหวังโดนต่อยแน่อันนี้จริงเนาะ นั่นเป็นเพียงบางคอมเมนต์ที่สมจิตได้คัดออกมาจากคลิปคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นช่อง YouTube ให้เพิ่นเพื่อให้เครดิตเพิ่นเนาะ สมจิตก็เคยไปเวียดนามครั้งหนึ่งไปฮานอยแล้วก็ได้ขับขี่มอไซค์ก็ลักษณะแบบนี้นี่แหละเนาะได้ขี่แบบขี่ไปตามทางที่มีรถแบบวุ่นวายหลายโอ้รถจักมาแต่ใส่รถหลายอีหลีแต่ตามที่สมจิตสังเกตเบิ่งสาเหตุที่เหตุให้มีอุบัติเหตุน้อยนี่น่าจะมาจากอันนึงเลยคือเสียงแตรเสียงบีบแตรเนี่ยมันจะช่วยได้หลายมันจะช่วยให้คนเฮามีสติแล้วก็ได้ยินอยู่ตลอดว่ามีรถเนาะเตือนสติคนเฮาเพราะว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนี่บางทีนี่ก็อาจจะเป็นย้อนคนเฮานี่ลืมสติละเมอแล้วก็อาจจะหลับในก็เป็นไปได้แต่ว่าในกรณีของเขาเจ้านี่มันมีเสียงแตรดังขึ้นมาตลอดมันก็เฮ็ดให้คนเฮานี่มีสติอยู่ตลอดเวลาสมจิตคิดว่าสาเหตุที่บ่เกิดอุบัติเหตุคือหนึ่งเสียงบีบแตรแต่ว่ามันมีผลเสียก็คือคนที่บ่ลืมคือคนต่างถิ่นคือเฮาคนต่างประเทศที่ไปเที่ยวอยู่เวียดนามเนี่ยมันก็จะต้องได้ใช้เวลาพักหนึ่งในการปรับโตเพราะว่ามันได้ยินเสียงแตรดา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 โอ้ สมจิตไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เมื่อกี้นี่เห็นคอมเมนต์คนไทยคนนึงว่าถ้าว่าบ้านหรือว่าเฮือนบ้านเนี่ยอยู่ริมถนนอยู่แคมถนนน่าจะต้องได้ย้ายบ้านออก <laughs> ได้ย้ายบ้านนี้เพราะว่าบ่เรื่องกับเสียงบีบแตรแต่กับคนเวียดนามมันอาจจะเป็นความชินเคย และเหตุผลที่สองที่คิดว่าสาเหตุที่เฮ็ดให้คนเวียดนามหรือว่าคนนำใส่รถนำใส่ถนนในเวียดนามเนี่ยบ่เกิดอุบัติเหตุอาจจะมาจากความชินเคยเพราะว่าเขาเจ้าเกิดมาเนี่ยมันก็มีรถจักรยานยนต์มีรถจักรยานที่เขาเจ้าขี่เต็มถนนอยู่แล้วนะมันก็เลยเป็นเรื่องกิจวัตรของเขาเจ้ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ตื่นมาแล้วต้องพบเจอคนเฮาถ้าว่าเฮาเจอทุกมื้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 อทุกวีทุกวันมันก็จะเฮ็ดให้เฮามีความชินเคยและมีความชำนาญงานในเรื่องนั้นมันก็เฮ็ดให้อุบัติเหตุเกิดน้อยลงแต่มันตรงกันข้ามกับถนนโล่งๆที่เฮาคิดว่ามันบ่มีผู้ใดมามันบ่มีผู้ใดแล่นสวนทางบางทีก็ล่วงไฟแดงไปแล้วก็ตามกันตุ้มจังซี่ตายจังซี่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหลายกว่าสินะคือบ้านเฮาคือลาวบ่สิไทยบ่สิ แต่นั้นก็เป็นเพียงมุมมองของสมจิตผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พี่ๆน้องๆที่มีแนวความคิดแตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะให้คำคิดคำเห็นแชร์ไอเดียลงกล่องวิดีโอได้เลยสมจิตจะไปอ่านทุกๆคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา และถ้าคลิปใดที่สมจิตวางไปแล้วบ่ถึกใจหรือผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำพี่ๆน้องๆหลายๆบ่มีเจตนาที่จะเฮ็ดให้มีความแตกแยกหรือจะวิจารณ์หรือเฮ็ดให้ผู้ใดผู้หนึ่งบ่พอใจก็มีสามารถที่จะให้ feedback หรือคอมเมนต์หรือว่าให้แนวความคิดคอมเมนต์คำแนะนำได้เด้อจะเอามาปรับปรุง แต่ว่าอยู่ในใจลึกๆ พยายามที่จะคัดเอาคอมเมนต์ที่บ่เป็นผลຮ້າຍ ຫຼືບໍ່ເປັນແນວລົບຕໍ່ຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງ. ສົມຈິດຈະພະຍາຍາມເຮັດໃນສິ່ງที่จะบ่ผิดผู้ใด ຫຼືຈະບໍ່ແຕະຕ້ອງຈິດໃຈຜູ້ໃດເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທຸກໆຄົນທີ່ຕິดตาม ສຸดท้ายนี้ຂໍອວຍພອນແດ່ທຸກໆຄົນ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ, ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້, ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ, ຖືກຫວຍລວຍເບີ, ເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ສະບາຍດີ, ສະຫວັດດີ, ເຈີກັນຄລິບໜ້າ, ເຈີກັນ.